ZTV.
ยนตรกรรมดีๆจากหนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์มารออยู่แล้ว วันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยคงจะรอมานานแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนเจเนอเรชันใหม่ในเจ้า Mercedes-Benz GLC นะครับและวันนี้ได้มาถึงแล้วนะครับกับเจเนอเรชันที่ต้องเรียกว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 3 นะครับของรถยนต์ไซส์นี้ของ Mercedes-Benz นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ย GLK มาก่อนนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นภายใต้ร่มของ GLC เนี่ยจะเป็นเจเนอเรชันที่ 2 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับไปกันเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าพวกกระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นดีไซน์คล้ายๆเดิมอยู่นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ digital light ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Mercedes-Benz นะครับตอนที่เขาเลือกสเปคเข้ามาขายในไทยเนี่ยเขาต้องการให้ SUV ของเขานะครับมีการออฟโรดได้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีกล้องรอบคันแล้วนะครับยังมี Off-road Engineering Package มาให้นะครับซึ่งกล้องด้านหน้าเนี่ยทำงานโดยที่ปกตินะครับมันจะส่องไปแค่ด้านหน้าแต่ว่าในคันนี้สามารถเอียงลงมาได้นิดนึงนะครับมันจะเห็นเลยว่าเวลาขับไปด้านหน้าเนี่ยภาพที่ถ่ายไว้ตรงนี้มันจะเก็บจำไว้ในรถนะครับเวลาเลื่อนรถไปเนี่ยมันจะเอาภาพที่เคยถ่ายไว้นะครับมาโชว์ด้านล่างเพื่อให้เห็นรอบคันด้านหน้ารถเลยนอกจากด้านใต้แล้วก็ยังเป็นด้านข้างรวมไปถึงด้านหน้าของรถยนต์ GLC ตัวนี้ด้วยครับซึ่งต้องบอกว่า Off-road Engineering Package ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังกันต่อครับดีไซน์ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่ว่าโครงจริงๆเนี่ยมันยังมีความเป็น GLC อยู่นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่เก็บของของ GLC ในเจเนอเรชันนี้นะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยในเจ้า 350e เนี่ยมันจะมีที่เก็บของเล็กลงนะครับอยู่ที่ 470 ลิตรนะครับเทียบกับตัวดีเซลปกตินะครับด้านใต้ก็จะมีเหลือที่เก็บของแค่นี้เลย เรามาพูดถึงขุมพลังของ The New GLC กันหน่อยนะครับต้องบอกเลยว่ามีขุมพลังให้เลือกนะครับก็คือ GLC 220D นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็แบตเตอรี่ตัวใหม่ด้วยนะครับเป็น เครื่องยนต์รหัสใหม่นะครับตัว GLC 300e ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นรหัส M274 นะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเป็นรหัส M254 นะครับเหมือนในเจ้า C 350e ตัว Generation ล่าสุดนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น 1,999 cc นะครับ Twin Turbo นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า ที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือ System Output นะครับเมื่อทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีให้ในเจ้าคันนี้ System Output อยู่ที่ 313 แรงม้าครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตรนะครับซึ่งถือว่าแรงพอสมควรเลย ต้องบอกกันเลยนะครับว่าแบตเตอรี่ใน GLC Generation นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ 31 กิโลวัตต์อาวเลยนะครับแบตเตอรี่ใน Generation นี้นะครับและใน GLC ครั้งนี้นะครับเป็นการนำเจ้าแบตเตอรี่การชาร์จที่เป็น plug-in แบบ DC มาใส่ให้แล้วนะครับ DC เนี่ยชาร์จเร็วสุดนะครับอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์อาวเลยนะครับซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะครับเนี่ยเป็นช่อง DC DC เนี่ยครั้งแรกเบนซ์เอาเข้ามาใช้ใน S Class ใน C Class และตอนนี้มีใน S Class แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเนี่ยต้องถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆนะครับ ก็คือเอา 60 ไปหาร 30 เนี่ยชาร์จได้ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเร็วมากๆนะครับ0ถึง100%เนี่ย แต่ว่าถ้าใครรีบๆนะครับชาร์จจาก 10 ถึง 80%เวลารีบเข้าไปปั๊มเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็วิ่งได้เป็น100โลแล้ว แบตเตอรี่ขนาด 31 กิโลวัตต์ของเจ้าคันนี้นะครับสามารถวิ่งได้ไกลสุด 120 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งเป็นเคลมของ WLTP ซึ่งต้องถือว่าบอกว่าดีมากๆนะครับ ขึ้นมาด้านในของเจ้า GLC Generation นี้นะครับ ด้านในเนี่ยจะมีให้เลือกแบบดำล้วนกับแบบดำทับแดงเลยนะครับ ด้านในคันนี้จะเป็นดำทับแดง แต่ว่าหนังในคันนี้มีการอัปเกรดมาเป็นหนังจริงแล้วนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นจอ MBUX 7 ตัว Generation ล่าสุด นี่ผมโชว์ Off Road Engineering Package ให้ดูนะครับ เวลากดขึ้นมา อย่างแรกที่ขึ้นเลยก็คือ มันจะบอกว่ารถเนี่ยเอียงขึ้นหน้าขึ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์ดีกรีนะครับ แล้วก็องศาพวงมาลัยองศาเลี้ยวของรถนะครับ โชว์แรงบิด แรงม้าของเครื่องยนต์ว่าเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจัดเต็มมาเน้นกับออฟโรดจริง ๆ ใครนะครับที่สนใจ The All New Mercedes-Benz GLC นะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามรายการของเราได้ผ่านช่องทางด้านล่างเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ